Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่
สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามทุกท่านวันนี้ วันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้าจุดสามศูนย์ ณ ที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาส นายสมโชติ เสาศรีอ่อน ประธานกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาส ได้เปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการยุติธรรมและแก้ไขฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่มีความเสี่ยงหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้กิจกรรม โปรแกรมเสริมสร้างการรับรู้และความเข้าใจในความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตด้วยหลักสูตรพาหุวัฒนธรรมผู้อำนวยการได้มอบหมายให้หัวหน้าแรกรับเด็กและเยาวชนเขาต้อนรับและกล่าวรายงานในวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับวันก่อนนะ
ก็แต่พวกเราก็ทำกันครูท่านอื่นๆนะคะ
โอนไป ให้พันสี่ให้ให้แม่เขา
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมฟรีฮักกิจกรรมฟรีฮักก็คือกิจกรรมของพ่อโต้งพ่อโต้งเราจะมาให้ความรู้นะคะ
แม่เขาจะเปิดล็อกโทรศัพท์อะไรสักอย่างอ่า
ก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกับเรา ก็กิจกรรมก็จะทางกรรมการสงเคราะห์นะคะที่เอี่ยวท่านสมโชติสังสีอ่อนนะคะ มาให้ก่อนจะเปิดพิธีก็จะมาคุยอะไรกับพวกเราก่อนสักนิดนึงค่ะ
ทานข้าวเช้ากันแล้วสดชื่น ถามจริงๆเราเรา มี พฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมลูกถ้าเราอยู่บ้านถ้าเราอยู่บ้านเรามีปัญหาเรื่องกลับดึกติดเพื่อนใช่ไหมมาอยู่นี่มีระบบระเบียบไปคิดว่า
พอเราออกไป
เราเราอยู่ลักษณะมีระเบียบนี้คงไม่มีปัญหา
ใครที่
พอมีปัญหาแล้วพ่อแม่โกรธเราไหม พ่อแม่ไม่เข้าใจเราโกรธเราโกรธไม่ถูกใจเลยไม่ชอบเลยจะไม่รักแล้วมีไหม มีไหม รักทุกคนเหรออ่ามันเด็กวัยรุ่นนั้นพอถึงเวลา อ่าไม่กลับบ้านกลับดึกโกหกคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็โกรธโกรธแค่วันเดียว พอวันต่อไปก็หุงข้าวให้กินใช่ไหมหุงข้าวให้กินให้ตังอะไรเหมือนเดิม นะฮะแต่ถ้าเราโกรธเพื่อนทะเลาะกับเพื่อนนะหลายวันกว่าจะดีกันพ่อหรือเชื่อเพื่อนนะเราต้องคิดละอ่าจะเชื่อเพื่อนเนี่ยเพื่อนแต่เพื่อนดีเราก็เชื่อได้
เชื่อ
อ่าเพื่อนดีๆเพื่อนนำไปสู่ทางที่ดีๆเราก็เชื่อได้เราตรงนี้เราถือว่าเรามาเรียนรู้ประสบการณ์ ต่อไปเราจะไม่ทำอีกแล้วนะ ตามเพื่อนนี่แหละสำคัญ แต่พอถึงตำรวจจับ ตำรวจไม่เคยคิดว่ามึงตามเพื่อนกูไม่จับไม่ ถ้าไปกับเพื่อนเขาต้องจับเขาต้องดำเนินคดีอ่าอย่าให้เกิดขึ้น ครับต้อนรับพี่บางทิพย์ครับยังแข็งแรงอยู่ ก็ ให้พวกเราทุกคนนั้นมีใจที่เข้มแข็งแล้ว สถานที่ตรงนี้เหมือนอบรมเราให้มีระเบียบวินัยให้ทำตามขั้นตอนที่ เจ้าหน้าที่คุณครูคุณพ่อโต้งคุณเจ้าหน้าที่ที่เขาสอนเราจำไว้ตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่จดจำแล้วก็ ไปปรับปรุงตัวเองทำผิดการ
ไงก็การ
เสพยาหรือการลักทรัพย์ต่างๆไม่ดีแน่นอนนะครับไม่ดีนั่นเขารณรงค์เขาปราบปรามตลอดเวลา เรามาเป็นคนดีแล้วมาช่วยกันทำงานมา สร้างสรรค์ สังคมดูแลพ่อแม่ดีกว่าวันนี้ก็อยากจะให้พวกเรา
นะครับ
ร่วมกิจกรรมตรงนี้ แล้วก็ฟังลำดับการอบรมอะไรให้เรียบร้อยเห็นว่ามีเกียรติบัตรการอบรมเยาวชนตรงนี้ขึ้นมา
ผ่านด้วย
ก็ไปใช้ได้นะครับตอนเรียนต่อเรียนอะไรครับตบมือกับตัวเองสามครั้ง
ครับโอเค
เยี่ยมครับ เดี๋ยวให้แม่ทิพย์ทักทายหน่อยแม่ทิพย์เดินทางอยู่โกลกนะครับอ่า แม่ทิพย์ทักทายลูกๆหน่อย
กิจกรรมอะไรนะ กิจกรรมส่งเสริม
กิจกรรมโปรแกรมส่งเสริมเสริมการขอบคุณค่ะ
ตัว เรียกไอ้มิว
กรรมการสงเคราะห์นะครับคุณปราณทิพย์นะครับพวกเราคุ้นหน้ากันดีนะนะครับ วันนี้ก็นะมีโครงการสั้นๆนะโครงการพหุวัฒนธรรมนะ พหุก็คือหลากหลายนี่แหละรวมกันนะครับแล้วก็กราบเรียนเชิญคุณสมโชติเสาศรีอ่อนนะครับประธานกรรมการสงเคราะห์เป็นผู้กล่าวเปิดงานนะครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับเป็นโครงการก็โครงการก็เขียน เอาญาติ
เรียนท่านประธานกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชน สำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาส ดิฉันในนามของผู้จัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการยุติธรรม และแก้ไขฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่มีความเสี่ยง หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้กิจกรรม โปรแกรมเสริมสร้างการรับรู้และความเข้าใจในความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม และวิถีชีวิตด้วยหลักสูตรพหุวัฒนธรรม ขอขอบคุณ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วม ในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ใต้ ได้มีความรู้ความเข้าใจศาสนาและวัฒนธรรมประเพณีของตนและผู้อื่น สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติและเพื่อให้เด็กและเยาวชนรู้จักสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเยาวชนด้วยกันเองเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรม ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างทางศาสนาและวัฒนธรรม และตระหนักถึงสิทธิของตนเองและเคารพสิทธิของผู้อื่น บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการยุติธรรมและแก้ไขฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่มีความเสี่ยงหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภายใต้กิจกรรมโปรแกรมเสริมสร้างการรับรู้และความเข้าใจในความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตด้วยหลักสูตรพหุวัฒนธรรม
คณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชน สำหรับเด็กสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาส หัวหน้าสถานแรกรับดีหัวหน้าส่วนอำนวยการ หัวเจ้าหน้าที่สถานพินิจทุกท่านนะครับและคณะผู้จัดงานจัดโครงการเด็กและเยาวชนร่วมโครงการกระผมมีความยินดีมากที่เป็นเกียรติในมาในเปิดโครงการในครั้งนี้กิจกรรมโปรแกรมเสริมสร้างการรับรู้และความเข้าใจในความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ
ได้
ศาสนา
วัฒนธรรม
และ วิถีชีวิตด้วยหลักสูตรพหุวัฒนธรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ให้ความสำคัญและเห็นความจำเป็นที่สร้างจิตสำนึกที่ดีต่อกัน จึงได้ร่วมพัฒนาโปรแกรมพัฒนา ศักยภาพเด็กและเยาวชน ต้นแบบ
จังหวัดวิถี
ตามชายแดนภาคใต้ด้วยหลักสูตรพหุวัฒนธรรม จากชุดกิจกรรม
สร้าง
สำนึก เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองและสามารถสื่อความต้องการ
บัตรการอยู่ ความคิดสาร
ของตนเองได้ตามความเหมาะสมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนได้มีนโยบายให้จัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการยุติธรรม
กรม
และ แก้ไขฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่มีความกับสถานการณ์ความไม่มั่นคงในพื้นที่
เกี่ยวข้องเสี่ยง
จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้กิจกรรมโปรแกรมเสริมสร้างการรับรู้และความเข้าใจ ในความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนา วัฒนธรรมและวิถีชีวิตหลักสูตร พหุวัฒนธรรมกระผมขอขอบพระคุณคณะ ผู้จัดโครงการและ ขอให้การดำเนินการครั้งนี้บรรลุประสงค์
ลุล่วง
ตามความต้องการของทุกท่านครับ วันนี้ที่พูดไปแล้วว่าเราต้องตั้งใจฟังตั้งใจปฏิบัตินะครับเพราะว่าเรามีวิทยากรที่มีประสบการณ์คำว่าประสบการณ์คือ คุณครูเจ้าหน้าที่ ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้มีประสบการณ์มาหลายๆประสบการณ์
แก้ปัญหารุ่น
คืออาจจะมองตาลูกรู้เลยว่าลูกคิดอะไรอยู่อำดัน
ก็คือยี่สิบ
ยี่สิบปีนะอำดัน
ยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบหกปี
โอ้โหยี่สิบกว่าปีพอมองพอมองตานี่รู้เลยเด็กคิดอะไรปรับตัวคือ
ก็ต้อง
เราผู้ใหญ่เจ้าหน้าที่ที่เขามีประสบการณ์เขารู้เลยว่าเรากำลังคิดอะไร เราคิดบวกคิดลบ คิดจะทำอะไรเขาอาจจะวิเคราะห์ถูกนะครับให้เราปฏิบัติตามระเบียบวินัยที่เขากำหนดให้เราก็แล้วกันตอนนี้นะครับแล้วเชื่อมั่นพ่อเชื่อมั่นว่าลูกต้องออกมาเป็นคนดีแน่นอนนะครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายที่ ผิดพลาดไปกรมพินิจทางอะไรต่างๆเขาไม่ถือว่าเราผิดเขาถือว่าเราเดินทางพลาด
นะครับ
คนที่ผิดอยู่ข้างนอกมีอยู่เยอะแยะที่เขาที่เขาไม่โดนจับ วันนี้เรามาพลาดเรื่องโดนจับพลาดเรื่องทำผิดเราต้องปรับตัวใหม่นะครับขอให้ทุกคนตั้งใจ ทำกิจกรรมตรงนี้แล้วร่วมโครงการตรงนี้ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านประธานสงเคราะห์นะครับพ่ออูของเรานะครับขอบคุณแม่หวาน
สวยอ่ะ
หัวหน้าสถานเล็กรักนะครับ
สวยวันนี้
เราก็ได้ทราบแล้วนะครับนะวัตถุประสงค์ ของ
อ่าพร้อมพูดพร้อมกันไม่ดื้อมีพลัง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส